คือเลขประทัดเนาะ
อ่าอาจารย์ก็จะทำพิธีต่อนะครับเป็นการจุดประทัด
อืม
เปิดฤกษ์นะครับนะครับ เพื่อที่จะให้
อ่ะ
เทวดาท่านได้รับรู้นะครับ
นะครับผม
ว่าลูกหลานได้ประกอบพิธีนี้นะครับอ่ะนะครับ
อยู่ด้วยกันนะครับ เอฟ ซี อยู่ด้วยกันเลยอย่าพาไปใส่นะครับ ดูพิธีนี้ให้จบนะครับ ดูพิธีนี้ให้จบเลย วันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ อาจารย์จเด็ดจะมาที่นี่นะครับ
หายโทษนอดอายุซุ่มกินเย็นแม่นผู้ใดเป็นกี่เฮ็ดกี่กากเป็นกี่เหือกเป็นวินเป็นเวียนเป็นอาเจียนเป็นหัวปวดท้องไปเป็นนอกห้องต้นข้าง
นู่นนู่น ไอ้นั่นมันหลับนู่นไอ้ตัวเล็ก
เจ้าแห่งนาคามุ่งรักษาบำเพ็ญฌานสละบริวารทรัพย์สถานอันอุดมตั้งจิตขึ้นประดมต่อผู้ดมองค์สัมมางดงามจาริยาตั้งศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ข้านิวน้อมบูชาต่อพญาองค์ดำแสนแคนนิวย้อนกขึ้นเพียงใจองค์สกา มาลานิยกใส่เก่าเกตกังมาบังเดือมพานิวจักเต็มเตรียมแต่งทองทรงถวายความดีเปรียบดังสายดูดความหมายองค์นาคา อันดามัน องค์ดำแสนศรัทธาทั่วถิ่นแดนทุกเขตแคว้นดังธารา